นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ 21 ยอดคีรี เมืองศรีชัย วัชรปุระ เมืองเพชรบุรีในยามนี้ มีอากาศเย็นสบาย เพราะเป็นเมืองที่ติดกับทะเล มีลมทะเลพัดมาตลอดเวลา อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ ยามนี้ คนทั้งสามต้องหาที่พักกันใหม่ เนื่องจากที่พักเดิมนั้นไม่ปลอดภัยเสียแล้ว ชายสองคนที่ติดตามพวกเขาเป็นใคร และมีจุดประสงค์อย่างไร ยังคงเป็นปริศนาอยู่ หญิงกับพี่อุบล คืนนี้เราจะพักกันที่เรือนหลังนั้นนะครับก็ผมเข้าไปเจรจากับเจ้าของเรือนมา พวกเขาใจดีและมีเมตตา อนุญาตให้พวกเราเข้าไปพักได้ขอรับ พ่อพัดพูดขึ้น หลังจากวิ่งมาจากเรือนหลังหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นเรือนไม้ยกสูง รูปทรงแปลกตา เพราะเป็นเรือนที่มีกระไดสามกระได คือทางด้านหน้ามีสองกระได และด้านหลังมีหนึ่งกระได หญิงคงไม่ต้องสอนการแผ่เมตตาพ่อพัดแล้วกระมัง ท่านหญิงพูดยิ้มยิ้ม ก็ผมยังคงอยากเรียนอยู่ขอรับ พ่อพัดพูด แววตาสดใส ในยามนี้เขามีความสุขเป็นที่สุด แม้จะรู้ว่าอีกไม่นาน เขาจะต้องพลัดพรากจากหญิงอันเป็นที่รักก็เห็นพ่อพัดไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนเมตตาอยู่แล้วนี่คะ ท่านหญิงเอ่ยตอบ ในใจของท่านหญิงตอนนี้ ก็ไม่ต่างไปจากพ่อพัด เขาคงต้องใช้ช่วงเวลาให้มีค่าที่สุด เพราะไม่รู้ว่านครแลลับที่ท่านพ่อบอกนั้น จะทำให้เขาจากพ่อพัดหรือไม่ ถึงกระนั้นก็ผมก็ยังคงอยากเรียนอยู่นะขอรับ หญิงเมตตาสอนกระผมด้วยนะขอรับ พ่อพัดพูดพร้อมส่งสายตาหวานให้กับท่านหญิง แล้วหญิงจะสอนให้นะ ท่านหญิงตอบอายๆ เรารีบไปพักกันก่อนเถอะเพคะ พี่อุบลพูดขึ้น พี่อุบล หญิงบอกว่าอย่างไร ท่านหญิงพูดดุๆกับพี่อุบล รีบไปกันก่อน เถอะนะ พี่อุบลพูดเสียงอ่อนๆ หน้าตาไม่ค่อยมั่นใจในคำพูดเท่าไหร่ หญิงว่าเราเข้าไปขอบคุณเจ้าของเรือนกันก่อนเถอะนะพี่อุบลพ่อพัด มาทีนี้พี่อุบลยิ้มให้หน่อย พอพูดจบ ท่านหญิงก็จูงมือพี่อุบลเดินไปทางเรือนสามกระไดทันที พ่อพัดมองตามอย่างมีความสุข เพราะกิริยามารยาทของท่านหญิง ช่างน่ามองกว่าสิ่งใดๆในเวลานี้ เจ้าของเรือนใจดีนะพี่อุบล ให้เราพักในห้อง และยังมีเมตตา หุงหาอาหารให้เราอีก แสดงว่าเรือนนี้จะต้องเป็นเรือนของคหบดี หรือไม่ก็ขุนนางเป็นแน่ ท่านหญิงสันนิษฐาน จริงอย่างท่านหญิงสันนิษฐาน เรือนนี้เป็นเรือนคหบดีเรือสำเภาจีน เจ้าของเรือนเป็นคหบดีที่จิตใจดี และเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนแถวนี้เป็นอันมาก พวกเจ้าพักอยู่ที่นี่ก่อนนะ เพราะเวลานี้ในเมืองไม่ค่อยปลอดภัย ผู้คนต่างถิ่นอย่างพวกเจ้าสักเท่าไหร่ดอก คหบดีวัยกลางคนเอ่ยขึ้น หลังจากเชิญให้คนทั้งสามมาทานข้าวด้วยกันที่ชานกลางเรือน เพราะกระไรหรือขอรับ ทำไมถึงไม่ปลอดภัย พ่อพัดถามอย่างสงสัย เฮ้ย เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ มีเรือสำเภาล่องมาจากเมืองพุทไธมาศมาจอดทิ้งสมอห่างออกไปจากท่าไม่กี่เส้น ที่สำคัญ มันใช้เรือเล็กเข้ามาอย่างท่า คนที่มากับเรือเล็ก ก็เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่หลายคน และตั้งแต่คนพวกนั้นเข้ามาในเมือง ก็เกิดเรื่องราวการปล้นหลายครั้ง คหบดีพูดท่าทางหวาดกลัว ข้าเองก็เลยต้องอพยพลูกเมียของข้าไปที่ปลอดภัยก่อนชั่วคราว ถึงว่าก็ผมถึงไม่เจอใครในเรือนเลย นอกจากท่านคหบดี แล้วทางการไม่ว่ากระไรหรือขอรับ เรื่องใหญ่แบบนี้ พ่อพัดถาม มีคนไปร้องเรียนแล้ว แต่เรื่องก็เงียบไป มีคนเห็นว่าชายร่างสูงใหญ่จากสำเภานั่นเกือบ10 คน อยู่ที่เรือนท่านขุนปลัดเมือง เจ้าหนุ่ม ในยามนี้บ้านเมืองหาได้สงบสุขเหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่ครั้งศึกพระเจ้าอลองพญา เมืองเพชรบุรีก็มีคนมาจากถิ่นอื่นมาก อาศัยปะปนในเมืองมากมาย ทางราชการเองก็ไม่เอาใจใส่ พวกเราชาวเมืองจึงต้องดูแลกันเอง เจ้าเห็นไหม ตามถนนในหมู่บ้านน่ะ ต่างผลัดเวรกันเฝ้ายาม แม้แต่ตัวข้าเองก็ต้องไปทำหน้าที่เวรยามช่วยเหมือนกัน ยังดีที่การค้าขายเรือสำเภายังพอเจริญอยู่บ้าง มีทั้งเรือมาจอดหาเสบียงอาหาร นำสินค้ามาขาย ข้าเองก็รับสินค้าจากสำเภามาขายอีกที ก็พอได้อาศัยน่ะ พูดก็พูดเถอะ พ่อหนุ่ม แดนที่ไหนจะดีไปกว่าสยามประเทศของเรา ไม่มีแล้ว ยิ่งสมัยพระเจ้าบรมโกศด้วยแล้ว เรือสำเภาเข้าออกเมืองเพชรบุรีมากมาย บ้านเมืองสงบสุข ไม่ต้องมีเวรยามกันแบบนี้ดอก พวกเจ้าเองก็ระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะ เป็นคนแปลกหน้าแบบนี้ ท่านคหบดีกล่าวเตือนอย่างเมตตา ขอรับ พวกกระผมจัดระมัดระวังดังคำท่าน ว่าแต่ท่านคหบดีมีนามว่ากระไรหรือขอรับ กระผมกับเพื่อนจะได้จดจำพระคุณของท่านไว้ พ่อพัดถามอย่างอ่อนน้อม เพราะสำหรับเขาแล้ว การรู้จักบุญคุณคนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความกตัญญูเป็นคุณธรรมข้อแรกของคนดี ท่านหญิงเองก็ชื่นชมความดีงามข้อนี้ของตัวพ่อพัด และที่กรมหมื่นเทพพิพิธมอบหมายหน้าที่นี้ให้พ่อพัด ก็คงเพราะความกตัญญูนี้เอง ข้าชื่อมั่วเสง คหบดียิ้มอย่างใจดีเมื่อพูดจบ ท่านมั่วเสง พ่อพัดยิ้มรับเช่นเดียวกัน ข้าน่ะทำการค้าเรือสำเภา อาศัยใบบุญจากชาวสยาม ทำมาหากินมานานหลายสิบปี จนมีฐานะมั่นคง น่าเสียดายนะ ที่ชาวสยามกลับมองไม่เห็นคุณค่าของแผ่นดิน แย่งชิงอำนาจกัน ข้าราชการใหญ่น้อยก็ไม่เอาใจใส่ประชาชน ตัวข้าเองสำนึกในบุญคุณของสยามนี้ ก็ได้ตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมา รวบรวมผู้คนที่รักความสงบ และจัดเวรกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ข้าหวังว่าสักวันแผ่นดินจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิม เอาละ พวกเจ้าไปพักกันก่อนเถิด ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ข้าจะลงไปดูชาวบ้านเขาจัดเวรยามกันสักหน่อย ท่านข้าบดีมั่วเสงบอก ให้กับผมได้ตอบแทนคุณด้วยการเป็นเวรยามในคืนนี้นะขอรับ ท่านมั่วเสง พ่อพัดขันอาสา พวกเจ้าเป็นแขกของข้า จะให้มาเฝ้ายามในหมู่บ้านข้าได้เยี่ยงไร ท่านข้าบดีมั่วเสงพูดยิ้มยิ้ม ในใจคิดว่าพ่อหนุ่มคนนี้ช่างมีจิตใจดีเหลือเกิน เราแค่ให้ที่พักกับอาหารแค่นี้ ถึงกับอาสามาเป็นเวรยามให้โดยไม่กลัวอันตรายเลย ไม่เป็นไรขอรับ กระผมพอจะมีวิชาติดตัว จัดได้ว่าทำประโยชน์เพื่อคนอื่นบ้าง พ่อพัดตั้งใจที่จะทำหน้าที่เวรยามให้กับท่านข่าบดีมั่วเสงอย่างจริงจัง เอาละเอาละ ในเมื่อเจ้าต้องการแบบนั้นจริงๆ ข้าจะขอบน้ำใจเจ้ามาก ท่านข่าบดีมั่วเสงพาพ่อพัดไปรู้จักชาวบ้าน ที่กำลังยืนเฝ้ายามอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน พ่อพัดนี้รูปงามแล้วยังมีจิตใจดีอีกต่างหากนะเพคะท่านหญิง พี่อุบลพูดกับท่านหญิง ท่านหญิงเองก็มองตามหลังพ่อพัดด้วยใบหน้าชื่นชม เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านข่าบดีมั่วเสงชวนให้พ่อพัดกับเพื่อนๆ พักอยู่ที่เรือนของเขา จนกว่าจะทำธุระที่เมืองเพชรบุรีเสร็จ ทางพ่อพัดเองก็ยินดีและขอขันอาสาเป็นเวรยามให้กับท่านข่าบดีเป็นการแทนคุณ ท่านข่าบดีมั่วเสงชักชวนให้คนทั้งสามไปชมเรือสำเภาของเขาที่ท่าเรือ ข้าจะพาพวกเจ้าไปที่ท่าเรือ เพื่อพวกเจ้าจะได้คิดออกว่าที่ที่พวกเจ้าตามหานั้นอยู่ที่ไหนกัน พ่อพัดเล่าเรื่องที่เขาตามหาสถานที่ที่สำคัญที่เมืองเพชรบุรี แต่ไม่รู้ว่าคือที่ใด ให้ท่านข้าบดีฟัง แต่ไม่ได้บอกเรื่องท่านหญิงเป็นใครกับความลับของสถานที่นั้น แต่ถึงจะบอกไม่หมด ท่านข้าบดีก็ไม่ได้ซักถามอะไรต่อให้เป็นที่ลำบากใจ เป็นพระคุณอย่างมากเลยขอรับ พ่อพัดกล่าวขอบคุณอย่างจริงใจ ท่านข้าบดีคะ ท่านข้าบดีรู้จักเมืองศรีชัยวัชรปุระไหมคะ ท่านหญิงถามท่านข่าบดีมั่วเสง ท่านข่าบดีมั่วเสงได้แต่ยิ้ม เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปดูอะไร ท่านข่าบดีพาคนทั้งสามมาที่ปราสาทโบราณแห่งหนึ่ง แล้วชี้นิ้วไปที่ปราสาทนั้น แล้วบอกว่า นั่นไงล่ะ เมืองศรีชัยวัชรปุระ พูดแล้วก็ยิ้ม เมืองเพชรบุรีน่ะ เป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน คนเก่าแก่ของที่นี่เล่าว่า เมืองนี้มีมาแล้วเป็นร้อยร้อยปี เป็นเมืองใหญ่ เรียกกันว่า เมืองศรีชัยวัชรปุระ ที่พวกเจ้าตามหานั่นแหละ แล้วเมืองเพชรบุรีก็มีวัดวาอารามมากมาย ไม่ต่างไปจากพระนครดอก เจ้าดูวัดนั้นสิ พระเจ้าเสือชอบที่จะเสด็จมาประทับ ท่านข่าบดีมั่วเสงได้ชี้ให้ดูวัดใหญ่วัดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และอยู่ใจกลางเมือง วัดหรือคะ ท่านหญิงทวนคำแล้วก็นึกอะไรออก เราคิดออกแล้ว พ่อพัด ท่านหญิงพูดกับพ่อพัด ที่ต้องใช้คำว่าเราแทนคำว่าหญิงที่เคยพูดกับพ่อพัด ก็เพราะว่ายังไม่อยากให้ท่านข่าบดีรู้เรื่องความเป็นมาเป็นไปของตนนั่นเอง คำว่าริมท่าหมายถึงวัดนั่นเอง เพราะวัดเป็นสถานที่ให้ความรู้และธรรมะ เปรียบเสมือนท่าน้ำ หนทางไปสู่ความชื่นเย็นของกระแสน้ำ กระแสน้ำก็คือพระพุทธศาสนานั่นเอง ท่านหญิงพูดด้วยความดีใจที่ไขปริศนาได้อีกข้อหนึ่งแล้ว เหลือแต่ยอดคีรีเท่านั้น พอท่านหญิงพูดจบ ท่านข่าวบดีมั่วเสงก็หัวเราะออกมา นั่นไง ยอดคีรี ท่านข่าวบดีชี้ให้ดูยอดเขาลูกหนึ่งที่ไม่ไกลจากวัดนั้นเท่าใดนัก